สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาหามิมกันนะครับ มีนายพรานเปเป้นะครับ แล้วก็นายพรานต้นน้ำแหล่นะครับ
แล้วก็เสียชื่อหมดเลย
<laughs> นายพรานเป้เซ่นะครับ เปเซ่นะครับเปเซ่ไม่ใช่เป๊ปซี่นะครับจะเป็นเปเซ่ เปเซ่ เปเซ่โคลาโคล่าครับ เรามาหาทางมิมนะครับ แถวบ้านครูเอนะครับผม บ้านพระครูเอนะครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วคือ นี่นะครับ บ่อน้ำบ้านตรงสวนนะครับ บ่อน้ำตรงนี้บ้านตรงสวนนะครับเริ่มสูงนิดหน่อยนะครับ สักพักเข้าหน้าร้อนครับแห้งจ่อยเลยนะครับผม เป็นเชม ทุกคนครับ มีนายเต้หัวร้อนนะครับกำลังบ่นนะครับ น้องเชื่ออะไร
สองมือสองข้าว มือสองข้าว มือละสองข้าวเลยสองมือ
เหวอเลยดิ แต่ครูเตือนตอนประถมนี่เรียนหนึ่งขาบดิ เรียนสองขาบดิ สองมือต่อสัปดาห์เนาะ มือหนึ่งเรียนสองขาบมือหนึ่งเรียนหนึ่งขาบ ครูเตือน ตอนนี้นะครับ ผมก็เดินมาถึงไหนแล้วไม่รู้นะครับ มาแต่ปลายนะครับมีทางตันครับผม
งามไปที่เป้
นายเป้นักเลาะ มืออาชีพนะครับ
ย่างไปเลย
หวังว่าจะไม่ซ้ำเติมเหมือนนายเซนสองนะครับ <laughs> เป้เยี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินต่อไปนะครับ ไม่ถ่ายนะครับ แล้วได้แล้วครับ ทางวันนี้ครับนายต้นนะครับ ขาจรวดครับ ต้นคามุยไปไหนแล้วนะครับ นี่ นะครับคามุยอยู่นี่ครับ นะครับเป๊ะๆครับมาแล้วครับ โคตรร้อนเลย ว้าเป๊ะๆเอาไหมเอาไหมเอาไหมอีกทีเป๊ะๆ เอาไหมเนี่ย โว้ แล้วแต่การ ไปหากันตรงนู้นนะครับ เปี้ยเปี้ยเปี้ย เออกูถ่ายนี่เลยแบตสิหมดแล้ว